สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน ลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนสีตัวนี้มานำเสนอนะคะ ซึ่งเคยนำเสนอไปแล้ว บอนสีตัวนี้เป็นบอนแทนใจที่คุณตาให้คุณยายไว้ ตามคลิปเก่าที่ป้าสุเคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขาไม่ได้ลงเอยกัน สมัยก่อนเขาก็จะมีการ แบบเอาบอนมาฝากกัน เขาไม่ได้ซื้อขายกันเหมือนสมัยนี้นะคะ ชอบพอก็เอามาแลกกัน เอามาฝากกัน ตัวนี้ก็จะเป็นบอนแทนใจที่คุณตาให้คุณยายไว้เนาะ แล้วก็ไม่ได้สมหวังในรัก แต่ก็เป็นตัวแทน ของความระลึกถึงจนถึงปัจจุบันที่ป้าสุก็ได้ตกทอดมา ตอนแรกป้าสุก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาชื่อ องค์หญิงทอฝันค่ะ เป็นบอนใบ ด่างขาว หูม้วนเล็กน้อย อันนี้ป้าสุเลี้ยงในตะกร้าเนี่ยค่ะ ถ้าเลี้ยงนอกตะกร้าเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแตกใบ พอเลี้ยงเอาอบในตะกร้านะคะ ดูนะคะว่า เขาก็จะสวยใบไม่ค่อยตก เพราะเขาเป็นบอนใบแข็งแรงค่ะ ใบของเขาเนี่ยแบบตกยากมาก ก้านแข็งค่ะ ก้านก็จะออกสีน้ำตาล เขียวประมาณนั้นนะคะ ก็จะสวยดี เขาจะเป็นบอนใบไทยรูปใบโพธิ์ มีความยาว ของปลายใบแหลมนะคะ ถ้าเราเอาใส่ตะกร้าแบบนี้ก็คือ เราเอาน้ำรองก้นกระถาง เสร็จแล้วก็เอากระถางวาง เพราะว่าถ้าใส่ตะกร้าแบบเนี้ย ถุงพลาสติกก็จะไม่ไปโดนใบใช่ไหมคะ ใบก็สวยงามเป็นมันวาววาวแบบนี้ เพราะใบเขาก็จะไม่ได้โดนพลาสติก แล้วเราเอาพลาสติกคลุมอีกทีหนึ่ง นะคะป้าสุก็จะเลี้ยงแบบสองแบบนะคะ เป็นบอนที่ป้าสุได้สืบทอดมาเนาะแทนคุณตาคุณยาย เนี่ยค่ะใบที่แดงก็แดงซะแบบ สะใจใช่ไหมคะเขาชื่อองค์หญิงทอฝันค่ะ ตอนแรกป้าสุก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรมี หนูๆใน ที่มาดู YouTube ของป้าสุเขาก็ได้บอกมาว่าอ๋อตัวนี้ชื่อองค์หญิงทอฝัน สวยจริงๆค่ะ เป็นตัวแทนความรัก ความระลึกถึง <laughs> สวยนะคะ เป็นแบบใบมันวาว สวยงามค่ะ ป้าสุก็ชอบ ถ้าเราเลี้ยงในตู้อบเขาก็จะอีกแบบหนึ่งเลี้ยงข้างนอกก็จะแบบหนึ่งเขาเป็นบอนที่ทนนะคะทนมาก ไม่ได้ใบตกง่ายๆแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ได้งอแงไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวฟุบเดี๋ยวฟุบอะไรอย่างนั้นแต่แล้วก็แตกกอง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามใช่ไหมคะ เราทำก้านขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับไม่ให้พลาสติกยุบลงไปโดนใบเขาใช่ไหมคะ ถ้าเราทำ ก้านสูงๆเข้าไว้เนี่ย อากาศภายในก็ถ่ายเทได้ดีได้ไม่ได้ไปชิดกับใบ เนี่ยลองดึงถุงขึ้นมานะคะ คุม เห็นไหมเราก็จะมี ก้านที่คอยรองรับไว้ ใช่ไหมคะทำให้ไม่โดน กับ ตัวใบไม้โดยตรง ถ้าใครไม่มีตู้อบในฤดูหนาวก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วหรือไม่ก็ขังเดี่ยว ต่อต้นเนี่ยค่ะ ก็จะดี เพราะว่าจะทำให้เขาเจริญเติบโตมากๆเวลาที่ถูกขังเดี่ยวนะคะ ตัวต่อมาอีกต้นหนึ่งคือเปาบุ้นจิ้นที่คุณตาเขาให้ไว้ เขาให้ไป2ต้นนะคะ เปาบุ้นจิ้นเมื่อแรกรับเนี่ยเขาก็จะดูแบบใบแกนๆงอแงงอแงเนาะ แต่ตอนนี้เขาโตมากเลยค่ะ พอป้าสุเอาใส่ตู้อบ เขาก็จะโต ตอนแรกคือเลี้ยงตามธรรมชาติเขาก็จะไม่ใบไม่ค่อยโตจากนี้ก็จะเป็นแบบ ใบจะแบบ ดูแข็งแรงดีนะคะป้าสุก็ชอบลักษณะใบแบบนั้น แต่พอเอาเข้าตู้อบในฤดูหนาวแบบนี้ก็ใบจะใหญ่โตแล้วก็มีจุดสีขาวกระจายทั่วใบ ก้านใบสีแดงด้วยนะคะ กระดูกเส้นร่างแหก็สีแดง จุดขาวกระจายค่ะ กระดูกฉีกถึงหูเลยค่ะ สะดือก็สีแดงจุดแดงๆนะคะ ก็เป็นบอนที่สวยงามมาก ชื่อเปาบุ้นจิ้น ตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็มีหนูๆใน ที่มาดู YouTube ของป้าสุก็บอก อ๋อ อันนี้เปาบุ้นจิ้น ป้าสุก็ได้ทราบอีกต้นหนึ่งว่า อ๋อ คุณตาให้เปาบุ้นจิ้นไว้ ซึ่งสมัยก่อนเขาก็จะให้บอนกันแทนใจ เวลาไปเยี่ยมเยียนกันเขาก็จะแลกบอนกันใช่ไหมคะ ไม่ได้ซื้อขายราคาแพงเหมือนปัจจุบันนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่จะระลึกได้ อย่างป้าสุเนี่ยทำ YouTube ก็จะมี น้องๆหนูๆหลานๆเนี่ย ก็เอาบอนมาแลกกับป้าสุ เอามาให้บ้างแลกบ้าง ป้าสุก็จะเก็บไว้บางทีก็จะระลึกถึงเจ้าของนะคะว่า อ๋อ น้องคนนั้นให้ หนูคนนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ ลำต้นของเขาก็จะสีเขียวอมดำๆบ้าง เนี่ยค่ะ ตามภาษาของก้านไม้นะคะ ก็จะไม่ได้เสมอตัว กิ่งก้านเขาก็จะยาว เวลาที่เขา อยู่ในตู้อบนะคะ ใบเขาก็จะยาวก้านจะยาวแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นบอนทรงสูง ซึ่งป้าสุควรจะใส่กระถางทรงสูง แต่นี้ป้าสุยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ